วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนจน คนชั้นกลาง และคนรวย เขาใช้เงินต่างกันยังไงครับ คุณทราบไหมครับว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ย คนจน คนชั้นกลาง แล้วก็คนรวยเนี่ย เขาเอาเงินไปใช้ในที่ที่แตกต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อ พอเมื่อผมได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกงงไปเลยเหมือนกัน แล้วก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ แล้วคุณก็ลองคิดเอาเองว่าทำไมเนี่ยคนรวยเขาถึงได้รวยยิ่งขึ้น คนจนก็ยิ่งจนลง ส่วนคนชั้นกลางก็ยังย่ำอยู่กับที่ครับ ก่อนที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ย เราจะต้องมาทำความเข้าใจคำศัพท์ทางการเงินกันก่อนนะครับ สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็คือว่ารายได้ก็คือเงินที่คุณหามาครับ รายจ่ายก็คือเงินที่คุณจ่ายออกไป ส่วนทรัพย์สินเนี่ย ค่อนข้างจะสับสนกันนะครับ ถ้าคุณเป็นนักบัญชีหรือนักการเงิน คุณจะเข้าใจว่าทรัพย์สินก็คือสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของทรัพย์สินในที่นี้เนี่ย ก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณนะครับ ส่วนหนี้สินเนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องทำให้คุณเสียเงิน สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีบ้าน บ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนะครับ ถ้าคุณอิงกับ คำนิยามที่ผมให้มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คุณจะพบว่าหลายๆ ครั้งหรือโดยส่วนใหญ่เนี่ย บ้านเนี่ยเป็นหนี้สิน เพราะว่าอะไร เพราะมันทำให้คุณต้องเสียเงินไงครับ คุณต้องบำรุงรักษา คุณต้องผ่อนชำระ แล้วคุณก็มีค่าใช้จ่ายกับมัน แต่แต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินได้ไหม ได้ครับ ถ้าหากว่าคุณซื้อมาเพื่อจะตกแต่งใหม่แล้วขายออกไปเพื่อทำเงินให้กับคุณ หรือคุณซื้อมาเพื่อจะปล่อยให้เขาเช่า แล้วบ้านนั้นมาทำเงินให้คุณ บ้านก็เป็นทรัพย์สินได้ครับ ย้ำอีกทีนะครับ คำศัพท์ทางด้านการเงิน รายได้ก็คือเงินที่คุณหามา รายจ่ายก็คือเงินที่คุณต้องจ่ายออกไป ทรัพย์สินสร้างรายได้ให้คุณ ส่วนหนี้สินทำให้คุณเสียเงิน ทีนี้เรามาดูกันว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ย คนจนเอาเงินไปซื้ออะไร เขาเอาเงินไปซื้อสิ่งของครับ สิ่งที่ผมเรียกว่าสิ่งของ ซึ่งเป็นสิ่งของไร้สาระ ไม่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นอะไร เช่นเสื้อผ้าส่วนเกินที่ล้นตู้ เครื่องสำอางที่เกินความจำเป็น หรือว่าเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ หรือว่าเอาไปซื้อหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบเล่มเลยนะครับ หนังสือที่ไม่เคยอ่านจบ ซื้อแผ่น ดี วี ดี ภาพยนตร์เอามาดูนะครับ บางคนก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่แพงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีพครับ ถ้าคุณไปบ้านของคนพวกนี้เนี่ย คุณก็จะเจอว่าบ้านเขาเนี่ยรกเต็มไปหมด คุณมองไปที่บนโต๊ะ คุณจะหาท็อปโต๊ะไม่เจอเลย เพราะว่ามีของวางอยู่เต็มไปหมด บนผนังเนี่ยก็มีอะไรต่ออะไรแขวนอยู่ไปหมด ดังนั้นเนี่ยพอวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเขาทำยังไงครับ มีรายได้เข้ามา เงินก็วิ่งออกไปทางช่องของรายจ่ายจนหมดนะครับ คนจนเนี่ยเขาก็จะไม่เคยเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินหรือว่าหนี้ ข้อแก้ตัวของเขาก็คือว่า สิ่งของที่เขาซื้อมาเนี่ยมันราคาไม่แพง แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอรวมๆกันแล้วเนี่ยลองเอามารวมกันดูว่ามันผลาญเงินเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ปัญหาก็คือว่ารายได้ที่เขาได้มาเนี่ย ไม่เคยถูกนำไปใช้ในทางที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้นเลยนะครับ ผมเห็นคนเป็นแบบนี้กันเยอะครับ ผมก็ดูแล้วก็อยากจะช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้เรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ย ก็ลองบอกต่อๆกันไปด้วยว่าเออสอนเขานะครับว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องลึกลับครับ มันมีสูตรนะครับ มันมีวิธีทำมัน เพียงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่รู้วิธีทำหรือว่ารู้แต่ก็ไม่ได้ลงมือทำทีนี้เรามาดูบ้างว่า คนชั้นกลางเขาซื้ออะไรครับ คนชั้นกลางเนี่ยเป็นพวกที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยรวยแล้วมีรายได้มากแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่ครับ คนพวกนี้เนี่ยเขามีรายได้มากก็จริง แต่ว่าสิ่งที่เขาเอาเงินไปซื้อเนี่ย มันทำให้เขาขังตัวเองอยู่กับที่ เวลาที่เงินเดือนออกมาเนี่ย คนชั้นกลางเขาก็เอาเงินไปซื้ออะไรครับ ไปซื้อหนี้สิน เช่นอะไร เช่นบ้าน เช่นรถ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง หรือว่าไปเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาทางช่องหนี้สิน แล้วเงินก็ออกไปทางช่องรายจ่าย ยกตัวอย่างนะครับ พอเขามีเงินเดือนออกมา เขาก็เอาไปซื้อรถนะครับ เอาไปผ่อนรถ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับรถ ค่าบำรุงรักษาหรืออะไรต่างๆนานา ก็ตามมา เงินก็ต้องออกไปทางช่องของรายจ่าย ไม่นานผ่านไปเนี่ย กว่าจะรู้ตัวเนี่ย รายจ่ายต่างๆ มันก็พอกพูนขึ้น จนกระทั่งมันแซงรายได้ ไม่ว่าเขาจะมีเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะไปหาภาระ มาแบกจนเต็มความสามารถในการชำระนะครับ คนพวกนี้ตกงานไม่ได้ครับ เพราะว่าจะไม่มีรายได้มาจ่ายในสิ่งที่เขาต้องจ่ายเป็นรายเดือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรต่างๆนานา คนพวกนี้เนี่ยจะรักงานประจำเพราะว่าต้องการ job security นะครับ ไม่กล้าที่จะออกมาทำธุรกิจ เพราะกลัวว่ารายได้จะไม่คงที่ แล้วจะไม่สามารถจ่ายในสิ่งเหล่านั้นได้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนชั้นกลางก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เวลาของตัวเขาเองนะครับ ทุกเช้าเขาจะต้องออกจากบ้านไปเพื่อไปขายเวลาไปขายความสามารถแล้วก็แลกกับเงินของคนอื่น ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าสมมติคุณเป็นทนาย ทนายก็มีความสามารถในเรื่องกฎหมายนะครับ คนก็จ่ายเงินให้ทนายเพื่อแลกกับชั่วโมงการทำงานของทนาย ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดทนายหยุดทำงานครับเขาก็จะไม่ได้เงินจากลูกค้านะครับ ถ้ามีคนชวนเขาไปเที่ยวไปกินข้าวเขาเขาจะไม่อยากไป เพราะว่าเขาเสียโอกาส มันเหมือนกับว่าการออกไปทานข้าวนอกบ้านนั้นน่ะเขามีต้นทุน ต้นทุน ต้นทุนก็คือการเสียโอกาสที่เขาจะทำงานและมีรายได้จากการที่คนอื่นมาซื้อเวลาเขานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนรวยเนี่ย ถ้าหากว่าเขามีเงินเดือนออกมาแล้วเนี่ยเขาเอาไปซื้ออะไรครับ เขาเอาไปซื้อทรัพย์สินครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทรัพย์สินก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยให้ซื้อทรัพย์สิน ซึ่งจะสร้างรายได้ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับ การหมุนเวียนของเงินก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะสร้างเงินขึ้นมาให้เราเรื่อยๆ มันก็จะกลับเข้ามาทางช่องรายได้ พอเรามีรายได้ เราก็ค่อยเอารายได้นั้นน่ะจ่ายออกไปครับ และอะไรเป็นตัวอย่างของทรัพย์สินครับ การลงทุนแน่นอน การซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรหรือซื้อซื้ออสังหาริมทรัพย์ ก็เป็นทรัพย์สินที่จะทำเงินให้คุณนะครับ การเรียนรู้ก็เป็นทรัพย์สินอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นั้นเนี่ยไปใช้งานให้ให้เกิดประโยชน์ทำให้มีรายได้ ก็ถือเป็นการซื้อทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับ ผมเคยได้ยินประโยคประโยคนึงเขาบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าการเรียนรู้มันแพงแล้วก็ คุณก็ลองนึกดูว่าความไม่รู้หรือว่าค่าโง่นั้นมันแพงแค่ไหน ทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่คนรวยซื้อก็คือการไปซื้อธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องให้คุณนะครับ รายได้ต่อเนื่องเนี่ย รายได้ต่อเนื่องนี่ก็หมายถึงว่าเมื่อคุณสร้างอะไรขึ้นมาแล้ว หรือเมื่อคุณซื้อธุรกิจอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะสร้างรายได้ให้คุณเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะครับ ตัวอย่างสมมุติว่าคุณไปซื้อตู้เกม แล้วก็ไปไปเช่าที่ในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไปวางไว้นะครับ คนก็มาเล่นเกม คุณก็ได้เงิน คุณก็เอาเงินนั้นอะมาซื้อตู้ที่สองเอาไปวางอีก คุณก็ได้เงินมาอีกนะครับ ระหว่างนั้นคุณต้องทำอะไรไหมครับ ระหว่างที่รอก็มีคนมีคนมาหยอดเงินให้คุณนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจที่ทำเงินให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วพอคุณเอาเงินมา พอคุณได้รายได้มา อย่าเพิ่งเอาไปใช้ครับ คุณก็เอาไปลงทุนต่อ เพื่อที่จะขยายโอกาสของมัน โดยสรุปนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาก็คือว่า คุณจะไม่มีทางได้พบเจอกับธุรกิจที่สร้างรายได้รายได้ต่อเนื่องให้กับคุณเลยถ้าหากว่าคุณไม่เปิดใจที่จะฟังมันหรือศึกษามัน และถ้าหากว่าพอคุณเจอมันแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะต้องศึกษามันให้ลึกๆนะครับ คุณควรจะหมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เปิดตัวเปิดใจให้กว้างนะฮะ มองหาโอกาส และเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยคุณก็คว้ามันไว้และคุณก็เอาความสามารถของคุณเนี่ยไปใช้ในโอกาสนั้นๆนะครับ ถ้าคุณไม่สะสมความสามารถหรือสร้างความสามารถไว้ต่อให้มีโอกาสมา คุณก็รับโอกาสนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าคนจนเนี่ยเอาเงินไปซื้อของที่ไม่จำเป็นไม่สร้างรายได้ให้เขา ส่วนคนชั้นกลางก็สร้างหนี้นะครับขังตัวเองไว้กับสถานะเดิมๆไม่กล้าออกจากจุดนั้น เพราะกลัวว่า ถ้าตกงานแล้วจะไม่มีเงินไปซื้อหรือจ่ายในสิ่งของที่เขาต้องจ่ายทุกเดือน ส่วนคนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนครับใช้เงินต่อเงิน เขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อธุรกิจใหม่แล้วก็สร้างให้โตขึ้นเรื่อยๆพอหลายๆธุรกิจรวมกันแต่ละอันก็สร้างรายได้ต่อเนื่องเนี่ยแหละครับเป็นสูตรสำเร็จของการสร้างความมั่งคั่ง